สวัสดีครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเรา เพาะเมล็ด ชวนชมนะครับ ใส่ถ้วย2ใบจำได้ ก็ตั้งแต่วันที่9พฤษภานะเนี่ยทั้ง2ถ้วยเลย วันที่9พฤษภานะครับ ตอนนี้ก็ ที่เดินผ่านไปผ่านมาเอามาตั้งไว้หน้าบ้านได้เห็นมันงอกตั้งแต่ ได้4วันแล้ว วางได้4วันมันก็เริ่มงอกแล้วก็ลืมว่าจะทำคลิปก็ลืม วันนี้นึกได้แล้วรีบเอามาทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูว่า นี่คือความก้าวหน้า วันนี้วันที่15นะครับ9ถึง15เนี่ยเอาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ6วัน 6วันมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูครับ เปิดฝาให้ดูสักครู่ครับแป๊บนึงครับ เปิดฝามาดูกันเลย นะครับปิดฝาเนี่ยมันมีหยดน้ำเป็นหมอกอยู่ครับมองไม่ชัดนี่ครับ นี่ครับพันยักษ์ครับ สีมงคลครับ นะฮะพันยักษ์นะ2ถ้วยครับถ้วยละ20เม็ด ดูนะฮะเปอร์เซ็นต์การงอกยังไม่ครบนะครับ ที่ไหนที่งอกเร็วก็โอเคนะ ที่งอกช้าก็ยังทยอยงอกต่อไปนะครับนี่ครับ โอเคนี่เริ่มเพาะวันที่9วันนี้วันที่15แต่ว่ามีบางเม็ดมันกระดก รากไม่ลงดินเราจะต้องช่วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องช่วยเอาไม้ จิ้มเป็นรูแล้วก็เอารากมันแย่ลงไป ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้ง ช่วยมันนิดหนึ่ง สักครู่ครับแป๊บหนึ่งโอเคครับถ้วยขวามือนะฮะที่เป็นดินนะครับ แล้วเอาไม้แหลมๆจิ้มลงไปให้เป็นรูแล้วก็เอารากมัน ปลายรากมันวางลงไปนะครับ ส่วนด้านซีกซ้ายนี่ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ จริงๆแล้วรากมันก็จะโค้งลงในดินเองได้ แต่ว่าบางทีมัน พอรากมันดันลงไปมันทำให้ รากไม่ลงแต่หัวมันกระดกสูงขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้อย่างนี้อีกสัก 2-3 วัน ค่อยไปดูอีกทีนะครับ หรือไม่แน่ก็อาจจะพรุ่งนี้มาดูอีกทีเดี๋ยวก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ วันที่15ก็คือ6วันหลังจากการเพาะนะครับ วันนี้วันที่19เราเริ่มเพาะเมล็ดเมื่อวันที่9เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันที่10ของการเพาะเมล็ด ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงแป๊บหนึ่ง เปิดถ้วยออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ใช้ดินนะฮะที่ใช้ดินรู้สึกขึ้นเกือบทุกเม็ดแล้วอ่ะงอกทุกเม็ดแล้วอ่ะ แต่ส่วนที่ใช้ มะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยยังงอกไม่ครบนะครับยังงอกไม่ครบเหลืออีกสัก3เม็ด ประมาณ 3-4 เมล็ดนะครับ นี่เมล็ดที่มันรากมันไม่ฝังลงไปในดินและต้นตรงเนี่ย อาจจะต้องช่วยหน่อยคราวที่แล้วเราก็เจาะรูทิ้งแล้ว เอาไม้แหลมมาเจาะรูแล้วเอารากมันแยงไปคราวนี้คงต้องช่วยอีก 2-3 ต้น นะครับไม่งั้นเดี๋ยวรากไม่ลงดิน นะ โอเคนี่คือวันที่10หลังจากการวางเมล็ด ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ กี่วันจำไม่ได้แล้วครับเนี่ยมันเดือนกว่าแล้วแหละ เพราะว่าตัวหนังสือมัน เนี่ยจางไปหมดแล้วเนี่ยตัวหนังสือมันอะไรวันที่9อะไรเนี่ย9หรือ19เนี่ย เหมือนเป็นมีเลข9อยู่เงาๆแล้ว เนี่ย9พอคอหรือไงไม่แน่ใจต้องดูที่ต้นคลิปนะฮะ เนี่ยประมาณเดือนกว่าแล้วครับมิถุนา ประมาณเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าๆนะฮะ ก็โตมาประมาณนี้ นะโตมาประมาณนี้สังเกตได้ว่าที่ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยปริมาณการงอกน้อยกว่าเยอะเลยส่วนที่ใช้ดินเนี่ยนะครับใช้ดินร่วนเนี่ย งอกเต็ม 100% เลยนะครับที่นับอยู่ นะฮะ20เต็ม 100% แต่ว่าที่มันโตช้าหน่อยเพราะว่าเราให้น้ำพอมันโตแล้วเนี่ยเราเปิดฝาแล้วเนี่ยเราให้น้ำไม่พอดีนะครับไม่พอดีเราต้องหมั่นหยอดน้ำเพราะว่าภาชนะมันเล็ก น้ำมันจะแห้งเร็วนะครับ ให้น้ำมากไปก็เน่าต้องให้น้ำให้พอเหมาะนะครับ ให้น้ำทีละนิด หยอดนิดนึงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ นิดนึง นิดนึงทีละหน่อยแต่ว่าต้องหมั่นหยอดนะวันเว้นวันอะไรประมาณนี้ นี่ครับ เนี่ย เฮ้ยบางทีเราก็ลืมอ่ะทำนู่นทำนี่ไปถอนหญ้ามั่งอะไรมั่งลืม นะครับ ก็ทำให้มันโตช้าหน่อย ที่จริงระดับเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนเนี่ยมันน่าจะโตกว่านี้นะครับ น่าจะโตได้กว่านี้แต่ว่า ถ้าพอมันมีใบคู่2ออกมานะครับเดินตอนที่งอกมาใหม่มันยังมีใบคู่เดียวใช่ไหมครับพอใบคู่ที่2ออกมาเนี่ย แยกได้นะครับแยกไปใส่กระถางสัก4 นิ้วนะครับไปใส่กระถาง4 นิ้วได้แล้วนะครับ ก็อันนี้เราไม่ได้แยกก็ที่จริงเนี่ยมันได้แยกมันถึงเวลาแยกแล้วนะเนี่ยแต่ว่ามัวนู่นนี่มั่งไปถอนหญ้าถากหญ้ามั่งฝนลงหญ้าท่วม แล้วก็ต้องแบ่งเวลามาเคลมเหรียญมั่งอะไรมั่ง ก็เลยพอช่วงบ่ายเนี่ยแดดร้อนเนี่ยเราจะไม่เอาแล้วเข้าไปเคลมเหรียญแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยช้าหน่อยนี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ้วนขนาดนี้นะครับย้ายได้แล้วนะครับ ย้ายลงกระถาง4 นิ้วได้แล้วนะครับ กระถางละต้นละต้นละต้น นะฮะหรือจะกระถางละ3 ต้นก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นกระถางใหญ่กระถาง6 นิ้วก็อาจจะ กระถางละ5 ต้นหรือ6 ต้นก็ยังได้อยู่แล้วพอเขาอ้วนมากๆใหญ่ขนาดนิ้วโป้ง นะฮะนิ้วหัวแม่มือหรือหัวแม่เท้าเนี่ยเราก็แยกลงกระถาง6 นิ้วกระถางเดียวนะครับ ก็โอเคครับ ก็คงสรุปได้ว่าการเพาะเมล็ดชวนชมแบบง่ายๆโดยใช้วัสดุเหลือใช้รอบๆตัวเอามา reuse นะครับมันก็สามารถทำได้นะฮะ ทำได้แต่ว่าภาชนะมันเล็กเนี่ย พอมันแล้วมันเตี้ยด้วยเนี่ยเราเอาไว้ปิดฝานานไม่ได้ต้องเปิดพอเปิดฝาเนี่ยเราก็ต้องหยอดน้ำให้เป็นระยะระยะให้ครบรอบของเขานะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วพอต้นเขาโตมีใบที่3ใบคู่ที่2ออกมาเป็น4ใบเนี่ยก็แยกได้นะครับ แยกใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้น นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมาทดลองการเพาะเมล็ดในแบบอื่นๆลองดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรแตกต่างดีมีอะไรเป็นจุดเด่นอะไรจุดด้อยนะครับอันนี้จุดด้อยก็คือ ภาชนะมันเตี้ยฝาครอบมันเตี้ย พอมันโตชนฝาแล้วต้องเปิดพอเปิดปั๊บน้ำแห้งเร็วนะครับน้ำแห้งต้องหมั่นหยอดน้ำเป็นภาระนิดนึงนะครับ ก็ ส่วนข้อดีก็คือง่ายนะฮะรวดเร็วแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ ทำเหมือนเด็กเล่น ก็ ท่านผู้ชมที่ชอบชวนชมก็ลองดูครับลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหนไอ้ต้นนี้ก็ล้มยังไม่ได้เอาเนี่ยฮะต้องเจาะรูแล้วก็เอารากมันแย่ลงไป ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา คิดคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ